สิบสตางค์รูราคาแพง วงการเล่นหาเหรียญละ หนึ่งแสนบาทกันเลยทีเดียว ช่องพรชัยซื้อขายเหรียญ สวัสดีครับผมเจ้าของช่องพรชัยซื้อขายเหรียญช่องรับซื้อเหรียญกษาปณ์และอนาคตอันใกล้ เอฟ ซี ฮะก็จะเป็นช่องที่ทั้งรับซื้อซื้อและขายเหรียญกษาปณ์กันเลยทีเดียว ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะพรชัยมีข้อมูลดีๆของเหรียญสิบสตางค์รูเนื้อนิกเกิลมาฝากนะฮะว่ากันว่าวงการเล่นหากันถึงเหรียญละ หนึ่งแสน บาทกันเลยทีเดียว เอฟ ซี ก่อนเข้าดูข้อมูลของเหรียญสิบสตางค์รูนะฮะที่มีราคาแพงสุดจะเป็นปีอะไรพศอะไรรศอะไร เอฟ ซี ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน ช่องของปอปาอาช่องของพรชัยไว้นะฮะเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอที่จะนำเสนอกันในคลิปต่อๆไป ครับ เอฟ ซี ฮะเหรียญสิบสตางค์รูนะฮะสิบสตางค์รูเนื้อนิกเกิลนะฮะถ้าพูดถึงจริงๆแล้วนะฮะเออก็จะผลิตออกมาอ่าเป็นสตางค์รูรุ่นแรกของชาวไทยชาวสยามแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเป็นสิบสตางค์รูนะฮะอืมก็อ่ะจะมีรศ หนึ่งสองเจ็ดเอยประมาณนี้ เอฟ ซี หนึ่งสองเจ็ดตาอุณโลมพระแสงจักรหรือไม่ก็หนึ่งสองเก้านะฮะอืมที่ที่ต้องบอกก่อนเลยว่าผลิตออกมาเนี่ยนะ เอฟ ซี เป็นเหรียญหมุนเวียนนะฮะหนึ่งสองเก้าเอยแล้วก็มีเลยนะหนึ่งสองเก้าแล้วก็หนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสามศูนย์อะไรประมาณนี้ เอฟ ซี นะอืมหรือไม่ก็จะมีสิบสตางค์รูนะฮะอืมสมัยรัชกาลที่ห้ารศใช่ไหมรัชกาลที่หกรศด้วยเลยด้วยก็จะเป็น เอฟ ซี ที่ผลิตออกมาจริงๆนะฮะตั้งแต่รัชกาลที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดพูดถึงสิบสตางค์รูนะฮะอืมนะอย่างปีพศที่พรชัยยกไปดู เอฟ ซี นะก็เป็นสิบสตางค์รูยังพอหาพบเจอกันได้ง่ายอยู่นะยังหาพบเจอกันได้ง่ายอยู่ราคาเล่นหาก็มีกันตั้งแต่หลักสิบหลายหลายสิบนะฮะหลักร้อยถึงหลายหลายร้อยก็มีนะฮะเออนะหลักร้อยถึงหลายร้อยก็มีนะประมาณนี้พรชัยว่าเชื่อว่าหลายคนหลายท่านเนี่ยยังมีเก็บสะสมกันอยู่นะฮะสำหรับสิบสตางค์รูโอเคเนาะอืมไม่ว่าจะเป็นรศหนึ่งอ่าหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองเก้าอืมแล้วก็หนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสามศูนย์ เอฟ ยังพอหาพบเจอกันได้อยู่แต่ว่ามีปีพศหนึ่งรศหนึ่ง เอฟ ฮะนะวงการเนี่ยเล่นหากันถึงเหรียญละ หนึ่ง แสนบาทกันเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวพรชัยขึ้นภาพให้ดูนะเพราะว่า เอฟ ซี ฮะรอสอนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามีราคาถึง หนึ่งแสน บาทเลยนะฮะด้วยความว่าน่าจะผลิตออกมาน้อยนะผลิตออกมาน้อยซึ่งไม่มีข้อมูลจำนวนการผลิตไม่ระบุข้อมูลจำนวนการผลิต โอเคเนาะ เอฟ ซี ฮะ มีอยู่ปีพศหนึ่ง วงการเล่นหากัน หนึ่งแสน บาทกันเลยทีเดียว เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญสิบสตางค์รูนะฮะสิบสตางค์รูในนิกเกิล รอสอ หนึ่งสามสอง เอฟ ซี รอสอหนึ่งสามสองฮะตามข้อมูลนะบอกว่าหาพบเจอกันได้ยากถึงยากมากๆนะฮะอืมแล้วก็ไม่มีข้อมูลจำนวนการผลิตนะฮะซึ่งณปัจจุบันวันนี้ พรชัยเองก็ไม่มั่นใจว่ามีนักสะสมเนี่ยเจอกันจำนวนมากน้อยเหรียญแค่ไหนนะฮะอืม ไม่มั่นใจว่าพบเจอกันมากน้อยแค่ไหนต้องบอกก่อนเลยว่านะฮะ เอฟ ซี สิบสตางค์รูรอสอหนึ่งสามสองเนี่ย เป็น เป็นเหรียญสิบสตางค์รูที่หาพบเจอได้ยากมากเลยนะฮะอืมนักสะสมในวงการบ้านเราเนี่ย เอฟ ซี สนนราคารับซื้อกันถึงเหรียญละ หนึ่งแสน บาทกันเลยทีเดียวนะฮะหนึ่งแสน บาทกันเลยทีเดียวขณะที่ สตางค์รูนะฮะ เอฟ ซี ปีพศอื่นๆรศอื่นๆนะฮะสิบสตางค์รูในนิกเกิลเนี่ยนะฮะอืมขณะที่รศอื่นปีพศอื่นที่ปปาพรชัยโชว์ดูนี่ เอฟ ซี เล่นหากันอยู่ที่นะฮะหลักสิบหลายๆสิบหลักร้อยเท่านั้นเองนะฮะ เอฟ ซี ลองไปสังเกตดูนะฮะใครมีเหรียญสิบสตางค์รูเก็บไว้ที่บ้านเยอะๆนะฮะลองพลิกดูด้านหลังสักนิดหนึ่งนะฮะลองพลิกดูด้านหลังกันสักนิดหนึ่งไม่แน่ เอฟ ซี ฮะ รอสอหนึ่งสามสองราคาหลักแสน อาจอยู่ในมือของท่าน ถึงแม้ว่าจะหายากถึงยากมากๆนะฮะแต่ยังไม่มีใครรู้นะฮะว่าจะอยู่ในมืออประชาชนชาวไทยท่านใดนะฮะ ลองไปสังเกตดูนะฮะใครที่มีเหรียญสิบสตางค์รู ถ้าเป็นรอสอ หนึ่ง สามสอง วงการเล่นหากันถึงเหรียญละ หนึ่งแสน บาทกันเลยทีเดียวนะฮะโอเคเนาะคลิปนี้นะฮะช่องของพรชัยได้นำเหรียญสิบสตางค์รูเนื้อนิกเกิลนะฮะมาฝากกันอืมก็ใครดูไม่ทันให้รีคลิปกลับไปดูเอานะฮะให้รีคลิปกลับไปดูเอา สำหรับสิบสตางค์รู เอฟ ซี ฮะย้ำอีกรอบนะฮะใครที่มีติดต่อได้นะฮะช่องของพรชัยรับซื้อทั้งหมดนะฮะพูดถึงคลิปนี้เป็นสิบสตางค์รูไม่ว่าจะผ่านการใช้งานมาแล้วหรืออยู่ในสภาพใหม่สวยงามนะฮะเออ ถ้าเป็น สิบสตางค์รูทั่วไปนะฮะราคาซื้อขายยังไม่แพง เล่นหากันอยู่ที่เหรียญละสิบบาท หลายๆสิบถึงหลักร้อยเท่านั้นเองนะฮะมีอยู่ปีเดียวนะฮะมีอยู่ปีเดียวก็คือรอสอหนึ่งสามสองเท่านั้นเองนะฮะที่วงการเล่นหากันถึงราคาหลักแสนกันเลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน สวัสดีครับ